ปิดปุ่มเลยพี่น้องเอ้ย มองสามดาง จะเทียบใส่กับเจ้าไส้นี่ก็บ่ได้ปานใดพี่น้องเอ้ย เลือกตากแห้งพี่น้องเอ้ย ปลาพอดีงามงาม นี่มันอยู่ไหน สบายดี สบายดี FC ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะ ยินดีเข้ารับเข้าสู่ช่องว่าวกองใส channel พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมออกหายามมองพี่น้องเอ้ย ยามมองตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรามีโอกาสได้ออกมาใส่มองพี่น้องเอ้ย เราใส่ปะไว้แต่มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนค่ำๆเนาะ มื้อนี้เราสิพาท่านผู้ชมออกมายามเบิ่งว่าจิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ มองเราก็ได้ใส่แถวพุ่นละพี่น้องเอ้ย แต่พุ่นล้อมไปพุ่นละ มีสามหลางพี่น้องเอ้ย ก็มองสามเส้นแล้วก็สามเส้นครึ่งพี่น้องเอ้ย แต่เห็นเขาเจ้าใส่ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็ยังปกติเฮาใส่แต่มองสองเส้นครึ่งพี่น้องเอ้ย แต่มื้อวานนี้เฮาได้อัปเดตมองใหม่นะ เฮาได้ซื้อมองสามเส้นก็สามเส้นครึ่งพี่น้องเอ้ย สามเส้นสองด่าง สามเส้นครึ่งด่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมเบิ่ง แต่เฮาจะบ่ได้เอากล้องลงถ่ายนำตอนยามพี่น้อง หลังจากเฮายามขึ้นมาแล้วเฮาจะให้พี่น้องหรือว่าท่านผู้ชมได้เบิ่ง เพราะว่าเฮามาคนเดียวแล้วก็บ่มีเหือแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาต้องได้ลอย ต้องได้ลอยยามพี่น้องเนาะ เอาเป็นจังไดติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเอ้ยผู้ปิดปุ่มเลยพี่น้องเอ้ยผู้มองสามดางจะเทียบใส่กับเจ้าไส้นี่ก็บ่ได้ปานใดนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาย่างใส่ปกติใส่ขี้เหือใส่น้ำลึกๆจังได้พี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้เอาจากเมื่อพุดอยู่เฮือนพุ่นละพี่น้องเอ้ยเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าเบิ่งทางพุ่นก็ยามอยู่พูนพี่น้องพูนตะเบ็นกำลังขึ้นคันเฮามาสองคนนี่เอาเหือนี้ลงก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเหือนี้ลงใส่นี่อ๋อไอ้พี่น้องมื้อนี้เฮาจะเมื่อ ผิด โอ้ย กินยังอ่ะ
สวัสดี
ของติ้น ไปชิดแม่ปาก เช็ดไป เปื้อนปาก
เอาเช้าละ
เช้าแล้ว อุ้ย เป้าน้ำยาละ
ว่าอันนี้คือสิมันพิษมักสลี่นั่นนะ
เอาตุกไหน
เอามักสลี่อบนั่นน่ะ มักสลี่ป๊อปคอร์นนั่นน่ะ ไปแล้วเพิ่นไปแบกเอาอันนั้น มาก็กินเลยกับหญ้านะ
กับ กับกับ
อย่าเฮ็ดในนั้นมาเชื่อนะ ไปแล้วไปเป้าน้ำยานะ ไปชิดไป
เช็ดไปเดี๋ยวพาไปเป่าน้ำยา
ไปเป้าน้ำยาเนอะน้ำเช่าเนอะ
อืม มีเขียวออก
หือ
เขียวออก
เออน้องเลย หลังจากเฮาครัวแล้วก็ สิเอือก เอือกตากแห้งน้องเอ้ย ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่หลายหลายมันจะเค็มพี่น้อง น้ำตาลหน่อยนึง เพื่อมันจะมีรส หวานๆนัวๆ ใส่แป้งนัว แป้งนัวนี่เพิ่มความ นัวพี่น้อง มักกี้มัน ปกติจะใส่มักกี้หลำพี่น้อง รสชาติ เจ้าเจ้า ปลาสดๆพี่น้อง ไปตากก่อน จักเด้อมื้อนี้สิเบิ่งบรรยากาศนี่พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มอยู่นี่ สิเป็นปลาแห้งบ่สิเป็นปลาเหม็น พี่น้องเลย นี่เราก็มาตาก ปลาพอดีงามงาม นี่อยู่ไหน
<laughs> เห็นรีเพาะเลย เอามาเอานี่ได้ไอเห็ดอันนี้ไอเห็ด เปลือกมัน
เฮ็ดหยัง หึ
เห็ดข้าวเห็ดข้าว
เปื้อนหั่นเลย ไปมาเลย อัดประตูเลย นี่สวนผักพี่น้องเอ้ย สวนผักหน้าบ้าน
อย่างวะอีก